เป็นไงอ่ะ
ยังไงวะ
น้อยหน้าที่ไหนนะเอ็ม
รอบมันไม่ถึงมั้ง
ไม่หรอก
รอบแม่งห้าเอง
เนี่ยปั่นให้ไวเลย ปื๊ดเลย
โอ้โหนี่ก็ยิบแล้ว
เนี่ย
หมดแล้วนะ เก็บเลยนะพี่ โดนแล้ว ตีไข่แตกแล้ว ไหลสวยด้วยขันอ่อน เป็นไงพี่รสชาติ
เหมือนติดต่อเลย ไม่เคยเลยนะเนี่ยปั่นตระกูลนี่ ไม่เคยเลยนะเนี่ย
ช่วยไซส์สวยไซส์สวย สวยงามสวยงามตอนนี้สวยงาม
สู่ฝูง
ไอ้ชวิงดีกว่าพี่
เราติดเต็มอยู่ โอ้ นี่ครับกระสูบฝูง